อโรคยาปรมาลาภา ควายบ่มีโรค เป็นลาบอันอร่อย ช่อง P&P Channel มื้อนี้สิพาพี่น้องไปกินข้าวแลงยังตลาดแลงหลวงน้ำทาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดแลงหลวงน้ำทา โอ้ ไปไกลครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนสิไปยังหลวงน้ำทาภาคเหนือของ สปป.ลาวนั้น เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดก่อนครับพี่น้อง พี่น้องบางคนว่าก็เบิ่งแผนที่นั่นแหล้ว สำหรับผมบ่ได้เบิ่งแผนที่ครับพี่น้อง ก่อนสิไป ผมต้องขออนุญาตเมียก่อนเด้อพี่น้องเด้อ การไปครั้งนี้ใช้เวลา 18 ชั่วโมง 41 นาทีครับพี่น้อง คันพร้อมแล้ว ไปนำกันเลยบาดนี้ มื้อนั้นข้าพเจ้ากับสหายนะครับ ได้เลาะกินเมนูหนึ่งครับ ของพี่น้องชาวไทลื้อ ไทเน้อ ไทใหญ่นะครับ เมนูนี้ชื่อว่าข้าวฟืน หรือข้าวแฮมฟืน ข้าวฟืนหรือข้าวแฮมฟืนครับพี่น้อง หน้าตาของเมนูข้าวฟืนหรือข้าวแฮมฟืนก็สิเป็นประมาณนี้ ประมาณ 17 โมงยามมื้อแลงครับ ได้เลาะเบิ่งเลาะกินเมนูนี้ลองเบิ่งก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นอาหารพื้นถิ่นของพี่น้องชาติพันธุ์ไทลื้อ ไทเน้อ หรือไทใหญ่นะครับ สามชนเผ่าในฮ้านนี้นะครับพี่น้องครับ ตอนประมาณ 17 โมง ฮ้านนี้ก็อยู่ชานเมืองของหลวงน้ำทาครับ นี่นะครับ ฮ้านนี้หน้าตาของคนขายก็สิประมาณนี้ หลังจากค่ำคืนนั้นเฮาก็กินข้าวแลงอีหลีเป็นเรื่องเป็นราวจากฮ้านนี้ครับพี่น้องครับ ฮ้านนี้อยู่ในตลาดนะครับเด้อ ตลาดแลงของหลวงน้ำทา คล้ายๆกับตลาดโต้รุ่งของเมืองต่างๆในประเทศไทยนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษก็คือบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศแล้วก็รสชาติของอาหารครับ เป็นรสชาติแซ่บหลายนัวหลายว่าซั่นเถาะ เมนูตอน 17 โมง คือข้าวแฮมฟืนนั่น มันบ่เป็นอาหารหลักพี่น้อง มันเป็นอาหารกินเล่นของระหว่างมื้อว่าซั่นเถาะนี่ ยามมื้อแลงเฮาก็มาตลาดแล้วก็มากินอีกครับ พี่น้องเห็นอีหยังบ่ในตลาด ก็เห็นหมานั่นแหละครับ ของแท้ต้องมีหมานะครับ ตลาดบ่ว่าเมืองใดบ้านใดก็สิมีหมานี่ครับ เมนูที่เฮาสั่งมามื้อนั้นก็มีไก่ย่าง ส้มตำ แกงเห็ด คอหมูย่างครับ แต่ละอย่างนี่แซ่บหลาย นัวหลาย อยากให้พี่น้องได้ไปชิมนะครับ ที่ตลาดแลงหลวงน้ำทาเป็นตลาดอาหารนะครับ ตลาดแลงเป็นตลาดอาหารคล้ายๆกับตลาดโต้รุ่งบ้านเฮา แต่ส่วนตลาดมืดที่หลวงพระบางนั้นเทิงมีอาหารของที่ระลึกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเมนูคอหมูย่างของหลวงน้ำทา เป็นตากินเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เบิ่งจากรูป คันพี่น้องได้ชิมอีหลี แซ่บปานขึ้นสวรรค์ล่ะครับ แขวงหลวงน้ำทานั้นอยู่ทางตอนเหนือของ สปป.ลาวเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้จังหวัดเชียงราย ให้พี่น้องไปข้ามด่านชายแดนถาวรสะพานมิตรภาพเชียงของห้วยทรายนะครับ เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว ถ้าพี่น้องข้ามขัวซีมังมิตรภาพ เชียงของห้วยทรายเข้ามาหลวงน้ำทานั่น ระยะทางมันบ่ไกลบ่ยาว 100 กว่าหลักครับพี่น้อง 100 กว่าหลักนะครับ ขนส่งสินค้าไปด่านบ่อเต็น รถขนส่งสินค้าของไทยครับ ขนส่งของไปจีนก็มาส่งที่ด่านบ่อเต็น ก็ผ่านแขวงหลวงน้ำทานี่นะครับไปครับ ณ แขวงหลวงน้ำทาแห่งนี้นะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติเด้อครับเด้อ เมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อก็คือเมืองสิงห์ครับ เมืองสิงห์นั่น วัยรุ่นของฝรั่งนะครับ ฝรั่งจากยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิยมไปนะครับ ไปยังเมืองสิงห์นะครับ มีของดีนะครับ วัยรุ่นเวลาระดับมหาวิทยาลัยของฝรั่งมันหยุด มันก็มาหลายหลาย พายกระเป๋ามา มาเที่ยวเมืองสิงห์พะนะพี่น้อง คันพี่น้องไปหลวงน้ำทาก็บ่ต้องกังวลเรื่องที่พักเรื่องอาหารเด้อ แนะนำพี่น้องเลยว่าตลาดแลงเป็นตลาดอาหาร คล้ายๆกับตลาดโต้รุ่งของเมืองไทยหลายๆเมืองหลายๆเทศบาลนั่นล่ะ บ่ต้องห่วงเรื่องที่พักเรื่องอาหาร ที่พักเพียบ อาหารเพียบเด้อ ถ้ามาหลวงน้ำทา อาหารก็บ่แตกต่างจากเมืองไทยเฮานะครับ พี่น้องจะเห็นว่ามีทั้งส้มตำ มีข้าวเหนียว ไก่ย่าง คอหมูย่าง วัฒนธรรมการกินใกล้เคียงกัน ไปต่างประเทศพี่น้องบ่ต้องเมื่อยมือครับ เวลาพูดภาษาต่างประเทศ มาแขวงหลวงน้ำทาครับ ณ มื้อนั้นข้าพเจ้ากับสหายก็ได้เอารถยนต์ไปเนาะ รถยนต์ก็จอดไว้ที่พัก ที่พักก็ตรงข้ามตลาดอาหารนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ย่างนะครับ ข้ามมา มันมีร้านอาหารสำหรับคนฝรั่งก็มากมายเลยครับ อยู่ข้างๆตลาดนี่ ฝรั่งก็แตกสวดๆ ย่างสวนกันไปสวนกันมา นอกจากอยู่เมืองสิงห์ฝรั่งจะหลายแล้ว ฝรั่งอยู่ในเขตเทศบาลหลวงน้ำทานี่ก็หลายครับ ร้านอาหารหลายๆร้านนะครับ ร้านดื่มกิน เพิ่นก็จะเขียนเป็นภาษาฝรั่งนะครับ ส่วนหลายก็สิบ่มีภาษาไทย ภาษาลาวดอก เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่งน่ะหลาย คล้ายๆกับดอนเดชเด้อพี่น้องเด้อ ดอนเดช อยู่เมืองโขง แขวงจำปาสักนั่น ก็ฝรั่งหลาย ดอนเดชน่ะ เขาก็ไปนอนอาบแดดอยู่จั่งซี้ล่ะ ว่าซั่นเถาะ พี่น้องมีข้อมูลหยัง สิคอมเมนต์หยัง พี่น้องใส่เข้ามาเลยเด้อครับเด้อ พี่น้องครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้ามีข้อมูลการเดินทางท่องเที่ยวใน สปป.ลาว ให้พี่น้องไปซอกย้อนหลังได้เด้อครับเด้อ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในลาวว่าซั่นเถาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ สบายดี